ความ
พี่เดี๋ยวถามว่าโฟนอารมณ์ไหนกัน
แม่ไปติดรีสอร์ทไว้จะถึงท่านตัง
พอได้
แม่แล้วเนาะ
อารมณ์แล้วหนึ่ง
ฮะ
อย่าอย่า กินได้กล้อง
มาแค่หูให้หน่อย
เดียวก็เกิน
แค่หูให้หน่อย
โอ้ย ไม่เอาอ่ะขี้หูติดมืออ่ะ ไม่เอา
กาแฟไหน
แหมทำเป็นรังเกียจ
หายใจ
สวัสดีครับพี่ติ๊คนสวยเนี่ยหนูไลฟ์แล้วไม่กระตุกแล้วเนี่ยเห็นไหม
เออ
เน็ตดีหรอก
โอ้
สวัสดีพี่ติตีด้วยครับ บอกว่า เยอะ
มึงมานอนที่เก่ามึงเลย อย่าไปเยี่ยวตรงนั้นเนี่ย
คู่นี้ไม่กลับบ้านเหรอจ๊ะกลับค่ะทุกคน เบบี้กลับวันที่สิบห้าค่ะ เพราะว่า น้องบุ๊กไลฟ์ไหมเดือนนี้พี่อาค่ะ ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ เพราะว่าเหมือนยอดมันไม่ถึง พอยอดไม่ถึงแล้วทีเนี้ย ใช่มันปกติอะบีโก้ไลฟ์ก็คือเงินเดือนของเราเลยนะทุกคน ถือว่าเป็นเงินเดือนของเราเลย แต่ว่าบุ๊กอะ เหมือนยอด ยอดดาวน์โหลด แล้วก็ยอดถั่วไม่ถึง เดือนนี้ก็เลย ไม่ได้ไลฟ์นะฮะ ไม่ได้เงินเดือนเลย น้องไม่ได้เงินเดือนเย่
ไอ้ตีนกูก่อน
เบบี้ชอบโทรศัพท์รุ่นอะไรคะพี่บี้ชอบพี่อ่ะส่วนมาก ที่ชอบเลยก็คือชอบ iPhone นะ เพราะว่ากล้องมันสวยนะ
ตีนกูก่อนให้หมามันนอนแน่
กล้องสวยอ่ะ ใช่ไหมเราแอบขโมยของคุณบุ๊กมาเล่นค่ะ
หมามันขึ้น
อย่าบอกพี่ติติ อุ๊ย
แจ่มเลย
พี่ติติเบน้องใช่ไหม
มันหาลูกมันเปล่า มันหลง
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูที่ผาย
อย่าร้องอย่าร้อง
มันหลงแล้วมั้งแหละ
มาเนี่ยมันหลงแล้วบอกสิบกว่าปีแล้วอ่ะ
แมวจังไร ที่ผายไต่แม่กระเด็นแมวเข้าไปเนี่ยมาเท้ากูกินข้าวไม่ลงอ่ะ โน่นขี้แม่งไอ้ฟักยิ้วอ่ะ
มันขี้ เออ บอกไปทิ้งแล้วร้องมัน อยู่แล้วล่ะ
หลายหนแล้ว
เหมือนหลงว่ะ
ไอ้ลีบอกสิบกว่าปีแล้ว
โดนไอ้พวกจังไรทำจนประสาทเสียมั้ง บางที